รอบที่สอง พิธีการในช่วง สอง รอบสอง อยู่ว่าไหนล่ะ ไปอยู่ไหน
รอบที่สองจะผ่านแล้วนะครับ เราจะเวียนเทียนประทัด13 รอบนะครับ
ตอนนี้น้ำก็มี อุบาสกอุบาสิกานะครับ พุทธศาสนิกชนนะครับที่มาร่วม อนุโมทนาบุญกับ เจ้าคุณจันทโท พิพัฒนคุณนะครับจังหวัดสำโรงครับ ซึ่งพิธีการในช่วง 15 นาฬิกา
ล่มมัน ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้แนม
เมื่อเราอยู่นี่
ตัวไม่สวยเลย
สวยสวยสวย
ถอยถอยถอย โอ้ครับเนี่ยที่เขาขอให้ และอยากใจของใจของใจก็ซื้อรถบัสหรือว่าเกี่ยวเลย รถบัสจ้า ของกันเนี่ย
มอไซค์เด้อมอไซค์เด้อ
บ้านใครเนาะหลังนี่ไม่มีเจ้าของเลย บ้านผู้ใดนี่ เห็นมาตอนรับเลยนี่
นางรำก็รำไปพลางๆก่อนนะคะ
นะครับก็เรียนเชิญนะครับ ไม่สามารถที่จะไปร่วม เดินทางไป เชิญครับท่านที่ จะร่วม คงจะเป็นรอบต่อไปนะครับรอบต่อไป แล้วยังครับ
ชุดต่อไปชุดต่อไปครับ
โอเค
ของลูกของหลาน
สวยงามมากนะครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีเก็บ
เดี๋ยวคุณมอบความสวัสดี ไอ้คนที่ของไว้ได้คนที่ของ
เก็บของเนี่ย
เนี่ยที่ของ หมายที่ของเนี่ยหายมาเป็นทุก อยู่เราเทียบได้
ไปตามหาอยู่ ทุกป่า
เป็นภาพรวม แสดงความยินดีนะครับได้ ให้พี่น้องชาวบ้านเรานะครับได้มีความ สมัครสมานสามัคคีร่วม อนุโมทนาบุญนะครับกับ เทศบาลหลวงพ่อนะครับ โอ้ยผมมาลำไม่ได้หรอก เอาเลยมาลำสิ่งหนึ่ง ไม่เอามาเลยไม่เอามาเลย
นี่ให้ผู้ช่วยนี่ให้ผู้ช่วยไทย
แค่โดเกอร์อยู่เมืองไหนเนาะ
ดูแลนะครับคณะกรรมการ ไม่ว่าจะเป็น สัญญาบัตร นะครับและก็พันจุด ได้เก็บในที่เหมาะสมนะครับ ที่ได้รับพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
มันเป็นแนวใด ครับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจพี่น้องชาวบ้านเรา ขอขอบคุณนางรำ ที่มารำเป็นเกียรติในการแห่ สัญญาบัตรพัดยศพระครู พินิจพัฒนคุณนะครับ
วันนี้นะครับก็
เจ้าวาด ชั้นโทเป็นเจ้าวาดชั้นเอกนะครับ
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโชติการามนะครับท่านผอ.เดชามีสินนะครับท่านก็ได้มาร่วม แสดงความ มุทิตายินดีกับ
ต่อเลยครับต่อเลย
นะครับ พรุ่งนี้ก็เรียนเ
ว่ามันไม่เคยปราณีใครเนี่ย
ชิญนะครับท่านผอ.นะครับได้ มาดูแลเรื่องพิธีการนะครับในตรงนี้
แค่
เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็น
มาเลย
กราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอชุมพวงมาเป็นประธานในพิธีครับ
ใครอยากรู้เจ้าของลีลาใครมาดู
มีใครเบรกแตก ใครเบรกแตกยกมือ
รับสิ่งฝ่ายชายอ่ะ
ถ้าเบรกแตกไปนาเมนเด้อ
ลาวเขาบอกให้สัตว์ อันนี้มาจากแขนดงนะครับแขนดง เจ้าหนุ่มไว้ทอนนะละ
เอาแค้นมาให้เบิ้ง
บอกว่าเป็นตะแคสไปหน่อย
ถ้าเป็นยุทธไม่ได้ก็เด้อลานกีฬาวันเองอันนี้ประสงค์ใช้ได้ทุกอย่างทุกแนว ไม่ว่าจะเป็น
หนี ก็หนีไปแล้ว เหลือแต่ลาว
ยังมีโครงการกองทุนหมู่บ้านนะครับบ้านละ500,000 บาทเราจะทำต่อ ลานกีฬานะครับแล้วก็เป็นสถานที่ออกกำลังกาย
อะไรตัวเล็ก สูงแค่แขนดกหัว
มันนี่คือมันสิ เอกลักษณ์เป็นสมองอี
เราก็มาดูภาพเจ้าของเอาเองเด้อ
ใครมีไก่เอามาต้มเด้อคนละ5 ตัว
เอานางรำครับ ไปถ่ายรูปบนศาลาครับกับพระครูชุดหนึ่งที่ป้ายที่จัดงานนะครับบนศาลาเชิญนางรำชุดครับนางงามสวยๆขึ้นไปถ่ายภาพก่อนครับ
ขอเชิญนางรำไปถ่ายรูปเด้อไปไปลูก ไปถ่ายรูป